เมียวกาฟิลมากินข้าวแล้ว อ่ากาฟิลมาแอบนอนเล่นเหรอ กาฟิล กาฟิลเร็วมานี่เร็ว
มีอะไรอยู่ที่มันอะกลัวมันอะไป
ดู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 กาฟิลมันทำ
ไปไม้เหรอ
อืมกาฟิลออกมากินข้าวแล้ว
ให้ข้าวอะไรมันกินอะ
ข้าวคลุกปลาทูมาแล้วกาฟิลมาแล้วกาฟิลมานี่เร็ว
เอ๊ะ
เร็วกาฟิลมา กาฟิลแอบมาอยู่นี่ทำไม กาฟิลมานี่ เมียว เมียว กาฟิลจะไปไหน กาฟิลจะไปไหนลูกฮะ มานี่เร็วกาฟิลมา เมียว กาฟิลมานี่แล้ว แล้วกาฟิลมากินข้าวแล้วกาฟิลทำอะไรน่ะ
นอนเล่น
ดูกาฟิลนอนเล่นแล้วน่ะ
นอนเล่นหุ่นยาง
กาฟิล
ปีกกามันเหลืองมากเลยอะ กาเหลืองเหลือง
กาฟิลมากินข้าวแล้ว
เอ้กามันเหลืองอะ
แล้วกาฟิลมากินข้าวแล้ว กาฟิล กาฟิลออกมาแล้ว กาฟิลไปกินข้าวบ้านเราแล้ว กาฟิล เอาเอานอนเย็นสบายไงกาฟิลเอ้ย